สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ วันนี้นะคะบราวนี่ได้มาอยู่ที่คอนโดนะคะ จะพาพี่ๆมาดูนะคะ สถานที่น้องบราวนี่ได้อยู่นะคะ น้องบราวนี่นะคะมาอยู่ในคอนโดได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้เห่านะคะ น้องไม่มีเสียงนะคะ เนี่ยค่ะพาน้องมาสำรวจห้องเลยนะคะ อากาศที่นี่ถ่ายเทมากๆเลยนะคะ คอนโดจะมี2ระเบียงนะคะเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะคะ น้องก็จะเดินสำรวจนะคะ น้องก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ได้มาอยู่คอนโดวันนี้นะคะ วันนี้คุณตามาส่งด้วยนะคะ กับตีเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเดินออกมาที่ระเบียงแล้วนะคะ เนี่ยตรงระเบียงนะคะ จะมีที่รูระบายน้ำ2ด้านนะคะ เพราะว่าคอนโดนี้ค่ะจะมีระเบียง2ด้านนะคะ จะมีรูระบาย2ด้านค่ะ ง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ อย่างสมมติว่าเราทำความสะอาดมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามีรูระบายน้ำออก2ด้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะน้องบราวนี่ก็จะเดินสำรวจทั่วๆไปเลยนะคะ น้องตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็ได้มีแดดด้วยนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ น้องก็จะได้แข็งแรงนะคะ แดดส่องทั่วถึงช่วงเช้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังล้างห้องอยู่นะคะ ล้างระเบียงอยู่นะคะ น้องก็จะวิ่งเล่นค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็อย่างสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราอยากลงไปข้างล่างนะคะ เราก็ให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะคะ เราก็จะให้น้องบราวนี่นะคะ นั่งในรถเข็นนะคะ ปิดให้มิดชิดนะคะ เหมือนเวลาเราขึ้นห้างเหมือนกันค่ะ ก็คือจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องไม่มีเสียงรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีความสกปรกไม่มีกลิ่นนะคะ เราต้องดูแลตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะคะ ถึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ น้องหมาพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกนะคะ เขาจะเป็นน้องหมาที่มีจมูกสั้นนะคะ น้องจะไม่ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ น้องควรที่จะอยู่ในบ้านนะคะ ให้น้องออกมาช่วงเช้ากับเย็นแค่นั้นค่ะ น้องออกกำลังกายได้นะคะ แต่ไม่เหมาะในการออกกำลังกายในระยะเวลานานๆนะคะ เพราะว่าน้องจะเสี่ยงในการเป็นฮีทสโตรกได้นะคะ น้องควรที่จะอยู่ในบ้านในช่วงเวลากลางวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ให้น้องเลยนะคะ อากาศโล่งโปร่งแบบนี้เลยนะคะ เปิดพัดลมเบาๆให้น้องก็พอค่ะเฟรนช์บลูด็อกเขาชอบเด็กนะคะ กับคนแก่เขาชอบมากๆเลยนะคะ เขาจะเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องก็จะเล่นกับตีเล็กแบบนี้เลยนะคะ น้องยังตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่อยู่นะคะ ก็จะเดินสำรวจไปมาแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่เองก็ทำความสะอาดไปด้วย แล้วก็สอนน้องไปด้วยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่น้องบราวนี่ได้เข้ามาอยู่ในคอนโดนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็กำลังหยอกเล่นกับน้องบราวนี่นะคะ คุณแม่เองวันนี้ตั้งใจนะคะ จะให้น้องบราวนี่นะคะ อาบน้ำนะคะ การอาบน้ำของน้องบราวนี่นะคะ ก็คืออาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ คุณแม่จะใช้แชมพูนะคะ สูตรอ่อนโยนให้น้องนะคะ น้องไม่ได้เป็นผิวหนังนะคะ เพียงแค่เราจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะน้องนะคะเป็นน้องหมาพันธุ์ที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเวลาน้องเล่นเปียกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเช็ดตัวน้องให้แห้งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาเห็นอะไรใหม่ๆ เขาจะกัดแทะแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้กำลังจะเอาฝาปิดท่อนะคะ ไปกัดเล่นนะคะ ตามวัยตามประสาของน้องเลยนะคะ ก็คือเราต้องคอยดูเขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โดนคุณแม่ดุเขาก็จะปล่อยทันทีเลยนะคะ เราต้องสอนเขานะคะว่าอันนี้ให้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ คือน้องบราวนี่นะคะ เขาจะฟังบ้าง แต่บางครั้งเขาจะดื้อแบบลึกๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอามากัดเล่นแบบนี้นะคะ คุณแม่ก็จะดุนะคะ สักพักหนึ่งก็จะปล่อย ก็จะไม่ให้เล่น ไม่ให้กัดแล้วนะคะ เด็กๆในวัยนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ ที่น้องเขาซนนะคะ ก็คือเขาเป็นวัยของเขานะคะ แต่เราต้องสอนเขาค่ะว่าไม่ให้กัดนะคะ แล้วที่สำคัญเวลาน้องกัดอะไรเนี่ย น้องจะชอบกินและกลืนลงไปนะคะ ตรงนี้อันตรายมากๆค่ะ เราต้องดูนะคะ เราต้องเซฟค่ะว่าในห้องมีอะไรไหมนะคะ เฟรนช์บลูด็อกเหมาะกับคนสูงวัยนะคะ เด็กๆแบบนี้ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ น้องเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ
มาค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ เวลาเราพาน้องบราวนี่ลงมานะคะ เราจะให้น้องนั่งรถเข็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยู่ข้างนอกนะคะ ที่เป็นถนนค่ะ เราก็สามารถเปิดตรงนี้ให้น้องนะได้ดูอากาศข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างในนะตัวอาคารนะคะ เราก็ปิดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เกียรติสถานที่ด้วยนะคะ น้องต้องอยู่ในที่มิดชิดที่เราจัดให้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องบราวนี่เริ่มจะนิ่งในการนั่งแล้วนะคะ น้องรู้ค่ะ ว่าเวลานั่งรถเข็นน้องได้ออกมาเที่ยวนะคะ น้องก็จะนิ่งแบบนี้เลยนะคะ นั่งแล้วก็มองซ้ายมองขวาแบบนี้เลยนะคะ น้องก็จะมีความสุขแล้วก็เป็นระเบียบมากๆค่ะ คุณแม่ไม่เคยเหนื่อยใจกับน้องเลยนะคะ ก็คือให้น้องนั่งแบบนี้น้องก็จะนั่งอย่างนี้เลยนะคะ น้องเป็นเด็กดีและน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องบราวนี่ก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะคะ EP นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย